สวัสดีครับ ข่าวในวันนี้จะพูดในหัวข้อของหมวกกันน็อคล่องหนนะครับ ซึ่งเป็นไวรัลในต่างประเทศเป็นอย่างมากนะครับ และจะนำเข้ามาในไทยในอนาคตนะครับ แล้วก็เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นที่จะนำเข้ามาครับ ว่าจะมีผลกระทบอย่างไรต่อประเทศไทยนะครับ ครับ แล้วผมก็มีแขกรับเชิญทั้ง3ท่านนะครับ ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศนะครับ คนแรกนะครับ ศาสตราจารย์ปิยภูมิ เตียววิจิตรศรีใสครับ คนที่สองครับ ศาสตราจารย์ภาคภูมิทองทิพย์ครับ และคนที่สามนะครับ ศาสตราจารย์ดร.จิรภาคเฉลิมกิติชัยครับ ขอกราบสวัสดีทั้งสามท่านด้วยนะครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
เออครับ แล้วหมวกกันน็อกเนี่ย ไอหมวกกันน็อคล่องหนเนี่ยมันเริ่มมาได้ยังไงครับ
ก็มันเริ่มต้นมาจากโครงการระดับปริญญาโทนะครับผมของมหาวิทยาลัยลุนนะครับผมสาขาศิลปะอุตสาหกรรมนะครับผมเขามีแนวคิดหมวกกันน็อกเนี่ยแบบ Hövding นะครับคือสืบเนื่องมาจากที่ว่าคนออกแบบเนี่ยนักออกแบบเนี่ยครับเขามองเห็นว่าการใส่หมวกกันน็อกของเราในปัจจุบันเนี่ยมันใหญ่มันเทอะทะใส่แล้วมันเหมือนหัวเห็ดนะครับผมเขาก็เลยทำการออกแบบหมวกกันน็อกเนี่ยให้เป็นคล้ายๆถุงลมนิรภัยครับผมแบบแอร์แบ็กรถยนต์นะครับผมเป็นแบบถุงลมนิรภัยที่อยู่ที่คอนะครับผมซึ่งโดยจะมีกลไกต่างๆและระบบการทำงานนะครับผมซึ่งระบบการทำงานและกลไกต่างๆผมก็จะขอมอบหน้าที่ให้นายภาคภูมินะครับหรือว่าศาสตราจารย์ภาคภูมิทองทิพย์เป็นคนอธิบายนะครับผม
ระบบถุงลมนิรภัยนี้นะครับถูกพัฒนาร่วมกับผู้ผลิตถุงลมชั้นนำอย่างอัลวาประเทศสวีเดน ซึ่งมีลักษณะเหมือนกับปลอกคอกันลมทั่วไป ถูกออกแบบให้เป็น 2 ชิ้น เริ่มจากด้านใน collar จะเป็นถุงที่เก็บลมนิรภัยนะครับ ในส่วนที่ 2 ในส่วนของด้านนอก shell จะเป็นผ้าคลุมสำหรับใช้ตกแต่งมาพร้อมกับสีสันและลวดลายต่างๆ อีกทั้งยังสามารถถอดเปลี่ยนได้ตามลักษณะการแต่งตัวของเรานะครับและที่สำคัญเมื่อเกิดอุบัติเหตุถุงลมนิรภัยนี้ที่ทำจากผ้าไนลอนชนิด ultra strong จะถูกเป่าลมเด้งออกมาภายในช่วงเวลาเพียงเสี้ยววินาทีนะครับ ด้วยความปลอดภัยและเซ็นเซอร์ของมันที่ทำงานอย่างกระทันหันและฉับไว ปกป้องด้วยแรงกระแทกความดันลมภายในที่กำลังดี และนอกจากนี้เรายังสามารถชาร์จไฟให้กับหมวกกันน็อกผ่านสาย USB และสายคอมพิวเตอร์ได้ ไม่ว่าจะไปที่ไหน ก็ตามขอให้มีไฟฟ้าก็สามารถใช้ได้ ก็มีความทันสมัยสะดวกปลอดภัยและรวดเร็วนะครับ
อ๋อครับ แล้วผมขอถามท่านศาสตราจารย์จิรภาคดูครับว่า ท่านวิเคราะห์ยังไงครับ ถ้าหมวกกันน็อกนี้เข้ามา บริการในประเทศไทยครับ หรือมาขายในประเทศไทยครับ ท่านคิดเห็นยังไงครับ
ครับในเรื่องของการนำเข้าประเทศไทยนะครับผมคิดว่าสินค้าชนิดนี้เนี่ยจะเป็นอีกสินค้าหนึ่งเลยนะครับผมที่มีความแมสในประเทศไทยมากนะครับผมเพราะว่าเนื่องด้วยประชาชนประเทศของประเทศไทยนะครับผมส่วนใหญ่เนี่ยมักจะไม่ค่อยใส่หมวกกันน็อกนะครับผมไม่ว่าจะเหตุผลอะไรก็ตามแต่นะครับผมในเรื่องของรูปลักษณ์ในเรื่องของวิสัยทัศน์นะครับผมแล้วก็ในเรื่องของความขี้เกียจอะไรก็ตามแต่นะครับผมแต่สินค้าชนิดนี้นะครับผมจะมีความตอบโจทย์กับคนไทยมากนะครับผมในเรื่องของ ไม่ว่าจะเป็นแฟชั่นนะครับผมแล้วก็ความรู้สึกขี้เกียจอยากที่จะใส่หมวกกันน็อกนะครับผม สินค้าชนิดนี้เนี่ยจะเป็นสินค้าที่ทำให้เรารู้สึกเหมือนว่าเราใส่หมวกกันน็อกแต่ไม่มีความรู้สึกเหมือนใส่หมวกกันน็อกนะครับผมเพราะว่ามันจะเป็น ถุงลมที่คอนะครับผม แล้วก็ในเรื่องของราคาเนี่ยก็พอๆกับหมวกกันน็อกในประเทศเราเลยนะครับผม อีกอย่างก็คือที่มันจะแมสขึ้นมาในประเทศไทยก็คือมันจะ เป็นแฟชั่นอย่างหนึ่งได้ด้วยนะครับผมเวลาแบบเรา ขับขี่จักรยานยนต์นะครับผมหรือว่าจะเป็นจักรยานก็ตามแต่นะครับผม ก็ จะทำให้มันเป็นสินค้าที่แมสขึ้นมาได้นะครับผม
ครับ แล้วในส่วนเรื่องของความปลอดภัยล่ะครับ
ในเรื่องของความปลอดภัยนะครับผมอย่างที่ดร.ปิยภูมิได้พูดไปนะครับผมว่า ผลิตภัณฑ์เนี้ยหรือว่าเทคโนโลยีเนี้ยได้มีการวิจัยมาเรียบร้อยแล้วในประเทศสวีเดนนะครับผม ก็มีความ ปลอดภัยแน่นอนนะครับผมสำหรับสินค้าชนิดนี้นะครับ
ครับ แล้วถ้านำเข้ามาแล้วครับ จะส่งผลดีต่อประเทศไทยในความปลอดภัยใช่ไหมครับ
ครับผมถ้าคนไทยเนี่ยซื้อผลิตภัณฑ์นี้นะครับผมก็จะทำให้สามารถลดอัตราการเสียชีวิตของประเทศไทยได้นะครับผมเพราะว่าได้มีการวิจัยมาแล้วครับผมว่าคนไทยเนี่ยตายร้อยละ 40% นะครับผมเพราะว่าไม่สวมหมวกกันน็อกนะครับผมเฉลี่ยก็คือ2ชั่วโมงนะครับผมจะมีคนพิการเพิ่มขึ้นประมาณ 3,000 คนนะครับผม
อ๋อครับ แล้วไอ้ตัวนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ล่ะครับ
18,000 บาท ซื้อเถอะครับ กันน็อค แพง แต่ดี
อุ้ย